ที่เขาล้างๆอ่ะ
เดี๋ยวนะ เปิดดูดิ
เหมือนลูกไอ้กระเจี๊ยบเนาะ
นี่
ช่อกระเจี๊ยบนะ
อะไรนะป้าอีกทีหนึ่ง
สันตวา
ดอกสันตวา
ดอกสันทวาสันต
อ่า
ตะวา
วา ทำเป็น
สันตะวา
แกง
แกงส้ม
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 เอาเดี๋ยวเดี๋ยวให้เย็นเอาสักถุงไปกินกรุงเทพเลยเอาไหม
มอน หากินไม่ได้แล้ว หากินไม่ได้แล้ว
อยู่กรุงเทพก็ไม่ได้นี่หรอกเนาะ
ไม่มีอันนี้แกงแกงที่เหลือตักไปหมดแล้ว
อันนี้
หมดไปแล้ว
อันนี้หมดหม้อแล้วครับ แกงขี้เหล็ก
เดี๋ยวจะเอาแกงส้มไปกินกรุงเทพกินแล้วน่ากิน
นู่นไงมีเขาตักไว้อยู่
เออ
อืม
นี่ไงนี่ไง
มีเปรี้ยวไหม
อืม อืม
มันกันไม่ได้ต้องให้มันเดือด มันไม่เดือด
อืม เราต้องเตาถ่านนะครับ
ไฟ ไฟร้อน
หมดหมดไฟ
ใจคนร้อนเป็นไฟ
โอ้โห ใจร้อนกว่าไฟ
ขนาดพันหนึ่งยัง
อื มไม่ธรรมดานะบอกใจร้อนกว่าไฟเนี่ยเนี่ย
ไม่มีไฟเลย
หนูเอาแกงให้สองถุงป้าเนี่ยคงไม่คงไม่เสียหรอกเนาะป้าเนาะ
ไม่เสียไม่เสียเพราะมันไม่ได้ใส่กะทิไม่ได้ใส่อะไร
อืมมันเป็นแกงส้มหมดแล้วอะเนาะ อยากกินข้าวผัดนะเห็นแล้วก็อืม
เออ สั่งไปเลย
เนาะ
ก็สั่งก็นั่นไปเลยต่างหากไปเลยนั่นน่ะถุงเท่าไหร่
คนสวยอยากไปวัดแล้ว
ให้ยุทธชิมมาด้วยถุงหนึ่ง
อายุมันชิมด้วย
อืมเนี่ยเนี่ยเท่าไหร่
ประมาณสี่ห้าโมง
เดี๋ยวเดี๋ยวจ่ายเองนั่นของเราหมดเลยเนี่ย
ปาร์ต
เฮ้ยหมดเลยเหรอ
เออพอเบือกนี่ต้องเมาหม้อใหญ่แล้ว
เออ ฮะ
บอนอะไรแกงบอนเนี่ย
ทำไม
พอเบือกกินได้หลายวันไง
ใช่
เออ
นี่เดี๋ยวก็ได้แปรรูป
เออ
พอเบือกยกหม้อไปเลยเนี่ยก็อุ่นกินอุ่นกิน
โอ้โห
ไม่เอาฉันกลัวกินบอลแล้วเดี๋ยวพูดเก่ง ฉันไม่ชอบ
โอเค
อืม
เพราะบอนนี่ยิ่งเปื่อยยิ่งอร่อย
ทำไมไม่เอาสีแดงด้วยอ่ะ
มีแรงมีแต่ต้นเล็กๆ
มึงนี่ใจร้อนนะ
อันนี้แกง
นี่แกงส้มกล้วยใบ
เออเราก็ว่าลูกเขาที่ไหนไว้เอ้ย
อ๋ออ๋อ
มะขามอ่อน
ที่ไหนได้เป็นหล้านเราอยู่กับเขา
แกงส้มกล้วยมะขามอ่อน
นั่นไงเนี่ยเนี่ยที่ตัดมาเมื่อเช้าน่ะเอามาเสริม
โอ้เขาเราก็ว่าเออลูกเขา
เออน่ะใส่ถุงเท้าเนี่ย
เนี่ย
โอ้ยโอ้แพรมเอาปะ
อ๋อขาวๆเนื้อกล้วยใช่ไหมนะป้า
เมื่อวาน
หอม
อืม
เมื่อวานไม่ได้ใส่ถุงเท้ารองเท้ากัด
กล้วยสับอืม
เอาปะตุ้งขึ้นหน่อยดูเดินตูดบิดอะ
คุณค่าทั้งนั้นเลย
แล้วพวกสมุนไพรพวกผักนี่ทั้งนั้นเลย
เอาปะตุ้งขึ้นหน่อยจะมองเห็นถุงเท้า
เดี๋ยวไปเปิดบ่อยดิ
พวกก็จะหมดเลย
เออ
จะเออ
ปลาทูปลาทูนึ่งปลาทูนึ่ง
หลังทำเครื่องแกง
ซ่าน
อ๋อที่แกงส้ม
อันนี้ก็จะแกงส้ม
อืม
อืม
ตับปลาร้าใช่ไหมนะ
แกงบอลก่อน
โอ้ย
ปลาทู
อ๋อใส่ปลาทูปลาทูเค็ม
ปลาทูน้ำ
ปลาทูน้ำเราเรียกปลาทู
อ่าเขาเรียกปลาทูน้ำ
อ๋อใส่นะแทนปลาร้าอ๋อมันนัว
ใส่แกงขี้เหล็กใช่ไหม
อืม
เออ
แกงขี้เหล็กอ๋ออันนี้ก็ใบมะขามอ่อนข้างรั้วเมื่อเช้า
โอ้ยมัน เราแกงที่ไหนไอ้พรคอยพรมันเป็นหมู
ไร้สาร
วันนี้เหรอ
ไร้สารแน่นอนครับ
กินหมูย่างด้วยเดี๋ยว
บอลนี่ก็ไร้สาร
สะอาด
อีกหม้อหนึ่ง
หมูย่างไม่ใช่
อืม
วันวันนี้ก่อน
สาร
เอาเหรอเออ
หน้าคอยคอยมุกก็ไม่ไม่ใช่
อืม
แล้วเมื่อกี้อ๋อเมื่อกี้ไม่ใช่ใช่ไหมเออ
นี่คอยมุก
หรือจะเอาหมูย่างอีก
ไม่เอาหมู
อ๋อ มันหมูดีกว่า
เป็นคนแทนป้าแล้ว
สุดยอด
บอกป้าเปิดขาบ่อยป้า
แล้วก็บอกว่าใจร้อนกว่าไฟแล้วก็ไปเปิดอีกแล้วเออข้างหลังนี่อะไรนี่โรงเรียนปะ
ตักทางกระบวยเลยที่
โรงเรียนโรงเรียน
อ๋อ
จริงนะ
วัดม่วง
โรงเรียนวัดม่วง
เอาเยอะ
อ๋อ โรงเรียนเหรอในข้างหลังเนื้อเป็นโรงงานนั่นน่ะโรงเรียน
โรงเรียนวัดม่วง โรงเรียน
น่าจะยึดเป็นโรงงานข้างหลัง
เก่าหมดแล้ว
ๆนี่หมดเขตแล้วจะข้ามไปนะนั่นเป็นเขตบ้านม่วงแล้ว
โอ้โหเขตวัดม่วง
โง่หมดเขต
หมดเขตพอดีเลย
มาแค่นี้แหละ
เขตกั้นตรงนี้
หมดเขตบ้านม่วง
เออ
เนี่ยนี่คุ้งพยอม
อันนี้เขตวัดมะขามเขตปั๊มน้ำวัดม่วง
หลังบ้านติดโรงเรียน
อ่าวัดม่วง
ของเรา
นั้นตำบลบ้านม่วงนี่คุ้งพยอม
อันนี้เราคุ้งคุ้งคุ้งพยอม
โอ้
ไอ้มก
ใส่เข้าไป
มาพัก
ใส่เข้าไปอะไรที่มันนัวนัวใส่เข้าไปเยอะ
นัวไม่ใส่แล้วนัวนัวใส่ไปแล้ว
ๆนัวใส่ไปแล้ว
จะบอกทำไมแล้วว่าใส่ไปแล้วไม่ใส่ฝี
ไม่ใส่
ใส่ไปแล้ว
มือดี
ฝีมือ
ไม่มีสารไม่มีสารใส่
ใส่รสดีอ่ะ
รสดีรสดี
รสดี
จานไป เดี๋ยวก็เข้าในหม้อแหละ
อืม อืม
ไปแข่งไปเดินเดินเดิน
อ่ะ
ใส่
แม่ครัวบอก
ใส่
ใจร้อนกว่าไฟดูนี่ครับไฟ.